พี่น้อง
โบกแม่ไม่ไปโบกกระเสีย
มาแล้วขึ้นแล้ว
เออ ว่าบ่ มันคนละอันสิวะ
นี่โบกยังเทิงปุ่น
โอ้ก็อย่างมันมัน
โบกเส้นโบกตะกอนท่วงไหม
โบกนี่ บ่ขั้นกับขั้นนอกกระถือกอยู่ ว่าคนละ กูต้องวานเรียงนั่นลงมา มันตำโพด
เบิ่งพี่น้อง เอามาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วอากาศอึมครึม มาอีกแล้ว หอดเวลาเกาลุ่มไว้ๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เต้าของคนคนคน
อึบ ต่อโยกกันนะต่อ อู้ดปุดพี่น้องปลานกเขา นกเขายังกว่า <laughs> กุ๊ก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 
ลูกก็ถูกกับห้องน้ำที่บุกไปแล้ว
เราก็ปวดกระรองน้ำสิบหกแหวนเสียหน่อยว่าพี่น้อง นกเขากุ๊ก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  เอา ก็ฝากเป็นใจครับทีมงานเฮา พาสิพาพี่พาน้องหายังเฮ็ดยังให้พี่น้องเบิ่ง หายังเฮ็ดยังให้พี่น้องชมกะ เบิ่งในตอนต่อไปพี่น้อง วันนี้ก็อากาศก็อึมครึมมาแล้ว เบิ่งแหน่เฮาก็สิซุ่มกันลงไปข้างล่างนี่พี่น้องบัด มาคนอื่นมาตึกแหยานตั้งแต่ ต่อยานแต่หินกันลุงโตกับเสี้ยนหน่อยลุงกวนมานี่ บ่มีตึกธรรมชาติเอาแต่หินกับตอพี่น้อง ให้คิดว่าต่อสิมักก็มักเสี้ยนหน่อยว่ามันได้ถือแต่หินไม้กับตอ นี่แหละผู้มักพี่น้องเอา
มักไม่ยังไม่ได้ถือไม่
กะ เออมักไม้นี่ก็ถือไม้
ถามหาทำไม
เออ คันมาบ่มีเพิ่นพาตึกแหเพิ่นยานต่อยานไม้แต่คันลุงโตพามานี่ หาใส่ตะตอกับซุ่ม เอาติดตามเบิ่งนำกันกับผม ฝนก็สิมาแล้ว นี่พี่น้อง
ปงไผ่ปงมัน
เพลงใดก็เสียหน่อยเป็นเว้าให้พี่น้องฟังไงเสียหน่อยเพลงใด
โอ้ยปลาหลายคักครับแต่ว่าสิเอาได้ไหมบ่ มันนั่น
ว่า
แหมันเข้าแหบ่ได้ครับ
เป็นไง
มันก็แหบ่ได้แต่ว่าแหตัวนี้ซอดไว้สองผืน
อืม ส่วนสองผืน
แต่ว่า แตกไปแล้วปลาข้าวออกไปตัวนึงแล้ว
แตกตัวหนึง
เอาบัดนี้เบิ่ง
พอบ่ได้จกเลยพอหักใหม่พอไม่ออกซื้อเรื่องหันพอไปเอา
แต่ว่าลุงกรนี่ปลานกเขานี่คัดไว้แล้วลุงกรเนาะ
นี่
เออปลานกเขานี่คัดไว้แล้วพี่น้อง
น้ำก็เลิกครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอเช้าเมย์จักบาทกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจังว่าพร้อมกันพี่น้อง เอารถนี้ลุงเขียวก็จับจอมแหไว้ถาปูถาพวกนี่นะพี่น้องเอา
หนึ่ง สองสาม
ลงแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามันขึ้นมาน้ำผืนหน่อยได้ปลาเพราะว่าขัดสอง
ตัวนี้ตะขึ้นพื้นนี้นี่
ฮะนี่เพิ่นเห็นบ่
นี่ตะพื้นนี้เออ อืม
โอ้มันขาดพื้นหน่อยตัวนี้
นี่ตะพื้นนี้นี่
ปลาขาดพื้นหน่อยตัวนี้
ปางปลานกเขาบ่
อืม
เป็นว่านี่ปลานี่สิแตกพื้นหน่อยมาตำพื้นนี้ขาดว่าพื้นนี้พุ่นนี่
ย่านอยู่
เป็นยังเป็นเป็นวะ
อืม
มึงนี่ตัวปลาไหมมันสิมีแตะรุ่นนี่แหละ
เว้ยไงตัวนี้อีก
ยังไง
ไปกันนะไปหยัง
ปลานกเขา
ปลานก
เขา
โอ้ตัวขัดบ่
อืม
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมขัด
พอปลาขาด
ตัวผมขัด
มันออกบ่ได้ดอกน้อย
ปลาขาดพื้นหน่อยมาใส่พื้นไง
ยัดกระโพด
ปลานกเขาปลานกเขา
พื้นนี้บ่ต้องสางเลย
คันออกหัวมันออกได้มันมีปัญหาเด้อนี่
เอาทีมนี้ทีเนี่ยจะไปสางหอดทาบ้านสางในพื้นหน่อยตึกลงไป
เออตึกได้บ่แล้วมันมุนปานนี้
บ่มุนหรอก
ว่ามันสิมุนบักคักแหละ
ลงไปเอาปลาอยู่ผืนด้วย
เออ
ลงไปเอาปลาอยู่ผืนหน่อยไหมจะสอดเหียมบอก
คือเพิ่นหน่อยจ้ะ
อืม
ไกลแล้วไกลแล้วไกลสุดแล้ว ไกลเบิดแล้วพื้นนี้ นี่เลี้ยนหน่อยๆ
เอาจากกับเดียวออกดอกน้อย
เอาไก่ตะจิกเลย เออมันข้าเสียก
เนี่ยแต่จริง มันอยู่พี่
เอ๋ข้าเสียกนี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแห้งจังบาดจำใจยินขากันคือตั้งแต่ขาสิปั่น
มีที่ใส่หมีในถุงพยาบาลนี่
มีแต่กันไกลอยู่พุ่นละ
ไก่ดำ
กันไกลอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่เปาจะมี
นี่ตัว
เนี่ยเป็นตะหลุมต่อ
ฮะ นั่นหลงนี่มือคือ อืม มันยังเนี่ยล่ะ
ปวดบ่ได้
เฮ้ยมีหอดลูกตุ่ม
แต่ไปปวดเอาอยู่เฮี้ยนหมด อันนี้
เออเออ
ใส่เหี้ยแม่
โอ้โอ้
นี่
โอ้ย มันบ่ได้เรียนได้แล้วล่ะปานน่ะ
โอ้ยจังหวะได้ดิ
มันเป็นตะขืนเฮียเลยบ่หวันตัว
ขึ้นแล้วติขึ้นขึ้นเมื่อแล้วบ่
เบิ่งปีนเฮียกันนะเพราะเขาเบิ่งกันนะ
เขาที่บ้านเนี่ย เอาสิเขาบ้านเนี่ย
เบิ่งปีนเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนแหลงนี่
เขาอยู่ปีไปนกเขาหน่อย
เออขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหักใหม่ไปพร้อมกัน
ได้คำ
โอ้ยเสียดายปลา
โอ้ ผมบ่คิดพอว่าสิเป็นจังซี่
สิบ่คิดกันนะโอ้ยห่อแหห่างเนาะก็บ่ว่า
มันบ่ได้ง่ายใช่เลยเนาะ
เว้าอยู่กับพยากร
นี่เห็นหมู่นี่ถือปลานางเราอยากได้ปลานาง
เออ เขาก็มาอยู่สิ
ยังวะ
มันปลานางเป็นเห็ด
ไล่ไปหำไล่ไปเรื่อยๆให้มุกเขาปลดมันยังบ่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแต่แต่ใหม่ไหม
เออจะปลดไปที่หลังมือ เอาแหขึ้นก่อน
เบิดเบิดตัวดิ
เออนะ
คนดึงสุด
ไปไป แล้วก็เขาฟังมัน ไป
เฮ้ยบ่ได้เด็กแค่โต เด็กแตะดูกมัน
จะถูกเกียบ
เออปะเครื่องข่อย
ผ้าเด่น